ณเวลานี้นะคะกองทัพของรัสเซียและยูเครนค่ะได้เปิดฉากในการโจมตีทางอากาศทั้งอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนรวมถึงขีปนาวุธพุ่งเป้าไปที่ฐานที่มั่นของอีกฝ่ายทางการทหารอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะคะอย่างล่าสุดวันนี้มีรายงานนะคะว่าทางการของยูเครนค่ะระดมทั้งโดรนรวมไปถึงขีปนาวุธยิงโจมตีไปที่รัสเซียแต่ว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ออกมาแถลงว่ากองทัพของรัสเซียได้โจมตียานหุ้มเกราะและอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆของยูเครนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาจำนวนมาก โดยเฉพาะได้ยิงระบบขีปนาวุธ เอส สองร้อย ของยูเครน รวมถึงโดรนสอดแนมตูหนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็จรวดหลายลำกล้องไฮมาสโดยพบว่ายูเครนพยายามที่จะใช้โดรนโจมตีรัสเซีย แต่ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียทำลายโดรนของยูเครน แล้วก็สกัดการรุกกลับของทหารยูเครนบริเวณแนวรบต่างๆรวมทั้งที่เมืองกูปิยานส์โดเนตสและซาปอริเซีย ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมค่ะแสดงให้เห็นถึงฐานทัพอากาศเครสตี้ในเมืองปัสคอฟของรัสเซีย หลังจากที่โดรนของยูเครนได้เข้าโจมตีฐานทัพอากาศดังกล่าว ซึ่งอยู่ห่างจากยูเครนไปประมาณ หกร้อย กิโลเมตร ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียระบุได้ว่ายูเครนนั้นจะต้องถูกลงโทษ หลังจากที่ระดมส่งโดรนโจมตีรัสเซีย โดยระบุว่าชาติตะวันตกนั้นไม่มีพิกัดฐานทัพดังกล่าวของรัสเซียอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามนะคะว่าการพุ่งเป้าโจมตีไปที่บริเวณดังกล่าวนั้น ข้อมูลทางการทหารเกิดการรั่วไหลหรือไม่ค่ะ ขณะที่เอกสารงบประมาณกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้มีการวิเคราะห์ว่ารัฐบาลของสหรัฐอาจจะหาทางประจำการอาวุธนิวเคลียร์ในดินแดนของสหราชอาณาจักรเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเอกสารดังกล่าวบ่งชี้ว่าได้พิจารณาส่งเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐ ศักยภาพจู่โจมด้วยระเบิดนิวเคลียร์เข้าประจำการ ณฐานทัพอากาศแห่งนี้อีกด้วย ซึ่งกองทัพสหรัฐค่ะได้ยื่นงบประมาณต่อสภาคองเกรสจำนวน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สำหรับจัดสร้างหอความมั่นคงใหม่ ณฐานทัพอากาศในเมืองซัฟฟอล์กทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน ส่วนท่าทีจากรัสเซียค่ะก่อนหน้านี้ดมิทรี กูคอฟ ผู้แทนทูตของรัสเซียระบุในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยอ้างถึงคำพูดของประธานาธิบดีปูตินที่ระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่รัสเซียนั้นจะกลับมาทดสอบนิวเคลียร์อีกครั้ง ซึ่งมีเงื่อนไขอยู่ที่ความเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกันของสหรัฐ ส่วนทางเลขาธิการสหประชาชาติค่ะ อันโตนิโอ กูเตเรส เปิดเผยว่าได้มีการทำหนังสือถึงเซเกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย ซึ่งเป็นข้อเสนอใหม่เพื่อรื้อฟื้นข้อตกลง ส่งออกธัญพืชยูเครนจากทะเลดำอย่างปลอดภัย หลังจากที่รัสเซียได้มีการถอนตัวจากข้อตกลง เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ข้อเสนอใหม่นี้มีขึ้นก่อนที่จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำระหว่างประธานาธิบดีปูตินกับทางด้านของประธานาธิบดีเออร์โดกัน ผู้นำของตุรกีเพื่อหารือเรื่องการส่งออกธัญพืชจากทะเลดำเมื่อวันที่ สี่ กันยายน ซึ่งทางสหประชาชาตินะคะไม่ได้มีการระบุถึงรายละเอียดของข้อเสนอใหม่นี้ แต่ว่าแสดงความเชื่อมั่นว่าข้อเสนอใหม่นี้ทุกคนจะได้รับประโยชน์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตหรือว่าการระงับข้อตกลงซ้ำอีก โดยจะมีวิธีการแก้ไขที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ทำให้ปุ๋ยรวมไปถึงอาหารของรัสเซียเข้าสู่ตลาดโลกได้ในราคาที่เหมาะสม ส่วนทางรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียระบุว่ายังมองไม่เห็นสัญญาณว่าจะได้รับการรับประกันที่จะทำให้รัสเซียจำเป็นจะต้องกลับไปรื้อฟื้นข้อตกลงดังกล่าวแต่อย่างใด ส่วนทางสำนักข่าวรอยเตอร์สค่ะรายงานว่าบางภูมิภาคของรัสเซียนั้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลก กลับเผชิญปัญหาขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งจำเป็นสำหรับการเก็บเกี่ยวและรวบรวมผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ทางตอนใต้ และสถานการณ์นั้นอาจจะแย่ลงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยคลังน้ำมันในภูมิภาคตอนใต้ของรัสเซียต้องลดหรือระงับการขายน้ำมันเชื้อเพลิง ในขณะที่สถานีเติมน้ำมันค้าปลีกถูกบังคับให้จำกัดปริมาณการขายเชื้อเพลิงให้กับลูกค้า รัสเซียพยายามจัดการกับปัญหาขาดแคลนน้ำมันดีเซลและน้ำมันเบนซินในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยพิจารณาควบคุมการส่งออก แต่ว่าการตัดสินใจของรัฐบาลที่จะตัดเงินอุดหนุนโรงกลั่นน้ำมันมีแนวโน้มจะทำให้ความพร้อมสำหรับการใช้งานของน้ำมันในรัสเซียนั้นแย่ลงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ